สวัสดีครับผมแก่นแก้ว ส.บุญมิตรครับ
วันนี้เจอกันสมานชัย
สมานชัยครับ
ร้อยเท่าไหร่125หรือ 126 126เมื่อกี้มาพอดีไหม
126ครับ ก็ขาดนิดหน่อยครับ
ขาดนิดหน่อยจริงๆต้องชก125นะแต่ว่าน้ำหนักก็จะว่าเขาขอมาก็ต้องประมาณนี้
ครับ ครับ
ซ้อมอยู่
ส.บุญมิตรครับ
วันนี้มากี่คน4นะ
สี่นะครับ
ซ้อมมากี่วันได้
ก็ประมาณเดือนกว่าครับ
เราสไตล์ไงฝีมือ
ฝีมือครับ
รอโต้รอเถียงไปเรื่อยนะ
ครับ
สมานชัยนี่เห็นใช่ไหมเขาสไตล์ไง
ก็ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือเหมือนกันเราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
62ครับ 18ครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟได้
ก็ประมาณ60-70ไฟครับ
60-70 ไฟนะผลงานล่าสุดไปชกไว้ที่ไหน
ก็จังหวัดนครราชสีมา
เป็นไงวันนั้น
ชนะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้2ไฟเป็นไง
คะแนนหยกรกฎครับ ก็แพ้เพชรเมืองสวงแล้วก็ชนะเพชรสีทองครับ
อ่ะเวทนี้ก็ใหญ่หน่อยนะ
ใหญ่ไปหน่อย
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะ
ก็ฝาก ชาวนครเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคก็โชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสมานชัยทีวียิมครับ
วันนี้เจอกับใครเจอกับ
แก่นแก้วส.บุญวินิตครับ
ไม่เคยชกกับเขานะวันนี้100แต่ 126 มาเกินไป2
126 ครับ
ปอนด์
2 บอล.2
ผ่านฉลุยนะซ้อมอยู่ TBM ซ้อมมากี่วันไฟนี้
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนเราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
168 69
ปล่อยๆอ่ะ
ไปบ่อย60 60กว่า
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้24ครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟได้
100 กว่าไปครับ
100 กว่าไฟผลงานล่าสุดเป็นไง
แพ้ฉลามขาวครับ
แต่วันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้น125
125นะเวทที่ดีที่สุดนะ125 126หรือประ
ก็124 125ได้
มาณนี้นะและก่อนหน้านั้นอีก2ไฟเป็นไงผลงาน
ชนะสตังทองแล้วก็แพ้วอกดอน
แพ้2ชนะ1อ่ะวันคนจังหวัด
สตูล
อ่ะควักไปครับเชื่อนะวันนี้สตูล
ว่าพี่น้องชาวสตูลในพี่น้องทุก ทั่วประเทศช่วยเชียร์ผมแบบจริงๆนะ
โอเคเข้ามาน้องใจโชคดีครับไป